โอ้ยเอาละ
ครับผม ได้
ไทยฝืนไม่อยู่นะไทยฝืนไม่อยู่นะเอเอก็ตาแข็ง
ไม่มีฮาร์ด
อย่างที่ทุกคนรู้นะว่า เพลงนี้มันเป็น เพลงที่ บันทึก ช่วงเวลาหนึ่ง ของความรู้สึกหนึ่งของเราเอง
เหรอ ใช่ไทยสะกดไว้อยู่
ในช่วงเวลาที่เรากำลังเจอกับ
โอ้โอ้โอ้ มารอละ
อุปสรรค แต่มีคนบอกผมนะ ว่า ความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบใด ยังไงเราก็ต้อง เจอกับอุปสรรคที่เราต้องข้ามมันมาให้ได้ อุปสรรคนั้นน่ะ บางที มันทำให้เรา ลืมไปว่าเราแบบ รู้สึกยังไงกับมันแล้วจริงๆมันทำให้เราลืม สิ่งที่อยู่รอบตัวเรามาตลอด
อืม
แต่พอเรา
โอ้โห
ได้ลองย้อนกลับมานึก
โอ้ยลูก
ถึงวันแรก
ไอ้ฝืนมากอ่ะ
การที่ได้มาทำเพลงนี้ ยังรักอยู่ไหมเนี่ย
จังเบะนะเออเบะนะ
มันตอบแบบ เราได้เรียนรู้อะไรจากมันเยอะมาก ทำให้เราได้มองรอบตัวเรา ได้เห็นสายตาของคนที่อยู่แบบ รอบๆตัวเรา ได้นึกถึง ความสุขวันแรก หรือแบบ spark แรกที่มันเกิดขึ้นมันตอนที่เราแบบ
อุ้ยไอพีร้องไห้แล้ว
ได้เริ่มทำในสิ่งที่เรารัก มันแค่ พอเราเจอกับอุปสรรคหนึ่ง
เจ๊ไทยเอ
แก้มอ้วน
เอฝืนมากเลยลูกแต่ร้องก็ร้อง
สวยมากเออ
เราแค่ลืม
เอ้า
อุ้ยไป
เอแล้วกู
นึกถึงความรักมัน
แล้วไปแล้ว
มันทำให้เราแบบอาจจะไม่ได้ enjoy กับทุกอย่างได้อย่างเต็มที่ แต่รู้ป่าวว่า คือผมอะ เคยเข้าไปคุยกับพี่ยงนะว่าแบบ ผมเจอกับอุปสรรคนี้ ผม แก้ไขมันยังไงดี อย่างแรกเลยนะที่เขาถามผมนะ คือ คุณยังรักมันอยู่หรือเปล่านะ ถ้าคุณรักมันนะ ไม่ว่าอยู่จะเจอแบบ ปัญหาอะไร อุปสรรคอะไร ถ้าเหนื่อย ก็แค่ไปนอน ถ้าเจอเรื่องเครียด พวกคุณมีกันต้อง12คน ทำไมจะแก้ไขปัญหาไม่ได้
อืม
จะเอาไงดี
เราก็มีกัน12คน และ เวิร์กทุกคนต้องมี ผมเชื่อว่า พรุ่งนี้ก็คงเจออุปสรรค หรือว่า ถ้าเราโตขึ้นยังไงมันปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องเจออุปสรรคอยู่แล้ว ที่เราต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ แต่ ไม่สำคัญเท่า วันนี้ตอนนี้ณโมเมนต์นี้
ที่เราอยู่ด้วยกัน